สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านมาเรียนรู้หน่วยที่สามวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น กิจกรรมที่หนึ่งวิถีประชาธิปไตยในวัฒนธรรมประเพณีไทย จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้คือเพื่อให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมตามวิถีประชาธิปไตย ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมมีดังนี้ครับหนึ่งนักเรียนและครูสนทนาเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์เช่นนักเรียนคิดว่าประเพณีสงกรานต์มีความสำคัญอย่างสองครูและนักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ประเพณีสงกรานต์ที่แสดงพฤติกรรมตามวิถีประชาธิปไตยคือคามธรรมสามัคคีธรรม ปัญญาธรรม สาม แบ่งนักเรียนกลุ่มละห้าคนให้สมาชิกบอกวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่นคนละหนึ่งเรื่องให้แต่ละกลุ่มคัดเลือกวัฒนธรรมประเพณีที่น่าสนใจมาหนึ่งเรื่องสี่แต่ละกลุ่มวิเคราะห์วัฒนธรรมประเพณี โดยศึกษาจากตัวอย่างประเพณีสงกรานต์ ห้า ตัวแทนกลุ่มนำเสนอผลงานและส่งครู สุดท้ายครูและนักเรียนร่วมกันสรุปแนวคิดสำคัญของวัฒนธรรม ประเพณี สื่อการเรียนรู้ประกอบไปด้วย หนึ่ง คือภาพและหนังสือวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นต่างๆ สอง คือใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วิถีประชาธิปไตยประเพณีไทย และสุดท้ายการวัดและการประเมินผล หนึ่ง คือการสังเกตพฤติกรรมด้านคามธรรมสามัคคีธรรม และปัญญาธรรมจากการร่วมกิจกรรมในชั้นเรียนและกิจกรรมกลุ่มสองคือประเมินผลงานจากใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิจกรรมที่สองการยอมรับความแตกต่างทางวัฒนธรรมและประเพณี จุดประสงค์มีดังนี้ หนึ่ง ตระหนักและยอมรับความแตกต่าง ในวัฒนธรรมประเพณีแต่ละท้องถิ่น สอง สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมประชาธิปไตยได้อย่างสงบสุข ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง ทบทวนประสบการณ์เดิมโดยให้นักเรียนสำรวจประเพณีที่หลากหลายในแต่ละภาคของประเทศไทย สอง แบ่งกลุ่มนักเรียนศึกษาความหลากหลายของวัฒนธรรม ประเพณีในสังคมไทยครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับความแตกต่างของวัฒนธรรมและประเพณีในสังคมไทย สาม แต่ละกลุ่มศึกษาเรื่องวิถีประชาธิปไตยในวัฒนธรรมประเพณีและนำเสนอประเด็นอภิปราย สี่ ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปแนวคิดสำคัญ ห้า มอบหมายให้กลุ่มสร้างผลงานในรูปแบบที่หลากหลายอันแสดงถึงการยอมรับความแตกต่างทางวัฒนธรรมเป็นต้น สื่อการเรียนรู้คือหนังสือเอกสารเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่นต่างๆและสุดท้ายการวัดประเมินผลของกิจกรรมมีดังนี้ครับการสังเกตสังเกตเจตคติ และพฤติกรรมที่แสดงออกในกิจกรรมกลุ่มและจากการร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน กิจกรรมที่สามร่วมกิจกรรมประเพณีท้องถิ่น จุดประสงค์คือเพื่อให้ผู้เรียนร่วมปฏิบัติกิจกรรมในประเพณีท้องถิ่น ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมมีทั้งหมดหกขั้นได้แก่หนึ่งนักเรียนดูภาพวิดีทัศน์ประเพณีไทยแล้วสนทนาเกี่ยวกับประเพณีเช่นกิจกรรมสำคัญมีอะไรบ้าง เป็นต้น สอง นักเรียนช่วยกันบอกชื่อประเพณีในท้องถิ่นที่เคยเข้าร่วม เช่นลอยกระทงเป็นต้น ครูร่วมสนทนาในประเด็นต่างๆ สาม ครูและนักเรียนร่วมกันวางแผนเข้าร่วมกิจกรรมตามประเพณีที่กำลังมาถึงเช่นประดิษฐ์กระทงในประเพณีลอยกระทง สี่ ครูพานักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีท้องถิ่น ร่วมกันจัดป้ายนิเทศนำเสนอผลงาน ห้า นักเรียนบันทึกผลเข้าร่วมกิจกรรมในใบงานที่ สามจุดหนึ่ง หก ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปแนวคิดสำคัญ สื่อการเรียนรู้ได้แก่ หนึ่ง ภาพหนังสือประเพณีไทย ประเพณีท้องถิ่น สอง วัฒนธรรมประเพณี เหตุการณ์จริง สาม ใบกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง เรื่องดอกไม้แห่งความดีทดแทนคุณแผ่นดิน และสุดท้ายการวัดและประเมินผลของกิจกรรมได้แก่การสังเกต พฤติกรรมการประเมินผลงานจากใบงาน สามจุดหนึ่ง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอขอบคุณครับ